ถ้าเราทำแบบ enjoy กับมัน เราก็จะมีความสุขกับมัน ถ้าเราทำไปด้วยยิ้มไปด้วย และถ้าเราทำแล้วสร้างคุณค่าไปกับมันเราก็จะไปได้ดี แล้วก็มีความสุขกับมัน ความสุขจริงๆมันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันอยู่ในใจของเรานั่นแหละ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอได้คำถามที่น่าสนใจมากจาก YouTube เงินซื้อความสุขได้ไหม มีเงินตั้งเยอะแยะมากมาย แต่ไม่เห็นมีความสุขเลยถามตัวเองซะก่อนว่าวันนี้ความสุขมันหายไปไหน ถ้าวันนี้ความสุขมันหายไประหว่างทาง ในตอนที่เราทำเงิน คงจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วเนอะว่าในระหว่างทางที่เรากำลังทำเงินมันใช่ไหม เงินคือปลายทางสุดท้ายจริงๆเลยหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเงินเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์ แต่มันไม่ได้นำมาซึ่งความสุข วันนี้การที่เราจะประสบความสำเร็จ บางทีแล้วสุดท้ายนะ เป้าหมายในเรื่องเงินเรื่องชื่อเสียงเงินทอง มันอาจจะไม่ได้สร้างความสุขให้เรานักหรอก แต่สิ่งที่สำคัญคือตอนที่เรากำลังทำตอนที่เรากำลังเดินทางไปถึงจุดนั้นต่างหาก ถ้าเราทำแบบ enjoy กับมัน เราก็จะมีความสุขกับมัน ถ้าเราทำไปด้วยยิ้มไปด้วย และถ้าเราทำแล้วสร้างคุณค่าไปกับมันเราก็จะไปได้ดี แล้วก็มีความสุขกับมัน แต่หลายๆคนมัวแต่โฟกัสเป้าหมาย จนลืมปัจจุบัน มัวแต่โฟกัสเป้าหมาย จนกระทั่งลืมช่วงเวลาที่เรากำลังเดินทางไปถึงตรงนั้น ถ้าเราโฟกัสเป้าหมาย โดยที่เราไม่ได้สนใจช่วงเวลาที่เราเดินไปเรากำลังลืม moment นี้ไปเลย เรากำลังลืมช่วงชีวิตของเราตอนนี้ไปเลยเพราะเราคิดถึงแต่อนาคตไง แล้วถ้าเราลืม moment นี้ไปเลยนะ แล้วความสุขมันจะอยู่กับเราได้ยังไง วันนี้ความสุขมันหายไป เพราะว่าใจของเราไม่ได้อยู่กับตัว ใจของเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันไง ใจของเราไปผูกอยู่กับอนาคต หรือบางทีใจของเราก็ไปติดอยู่กับอดีต ถ้าวันนี้เราจะมีความสุขได้จริงๆ และอิ่มเอมกับความสุขนั้นได้ทำใจของเราให้เป็นปัจจุบันสิ อยู่กับปัจจุบันตรงหน้าของเราจริงๆ เช่นเราทำงาน เราโฟกัสได้ แต่อย่าเพิ่งเอาใจของเราไปผูกติดกับอนาคต มีเป้าหมายได้เช่นกัน แต่วันนี้ enjoy the process enjoy ระหว่างทาง สนุกไปกับมัน แล้วเราจะรู้เลยค่ะว่าความสุขจริงๆมันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันอยู่ในใจของเรานั่นแหละ มันอยู่ได้ทุกที่ อยู่ที่เราจะ enjoy กับมันได้จริงๆ เลยหรือเปล่า ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุข สังเกตตัวเองให้ดี อย่าปล่อยให้ความสุขหายไป เพราะมันควรจะเป็นของเรา
ติดตามเรื่องราวดีๆ ที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกัน เอ อภัยลักษณ์